ท่านผู้ชมครับ คุณอนุทินครับถ้าคุณไม่เข้าใจให้คุณเสียศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของคุณไปเอา Vienna Convention on Law of Treaties ปี หนึ่งเก้าหกเก้า มาตราที่ หกสิบ มานั่งอ่านซะแล้วเทียบกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยเป็นสาเหตุที่เรายกเลิกได้ทันทีนอกจากว่าคุณมีนโยบายขายชาติแต่คุณแอบอ้างเพื่อหาเสียงว่าจะยกเลิก MOU สองห้าสี่สาม แล้วคุณไปตั้งไอ้กรรมาธิการส้นตีนของคุณซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดต่อเล่นลิเกให้คนไทยดูผมไม่เคยเจออะไรที่แม่งชั่วช้าแบบนี้เอาอธิปไตยของชาติไทยมาเล่นเพียงเพื่อคุณต้องการเกาะกระแส MOU สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สี่ เพื่อให้ประชาชนเห็นด้วยกับคุณแต่มาวันนี้สิ่งที่คุณทำแม่งกลับตาลปัตรนายจักรภพเพ็ญแขคุณก็เคยอยู่กระทรวงการต่างประเทศคุณเอานี่ไปอ่านสิภาษาอังกฤษคุณก็ดีดีมากอ่านสิอ่านสิวะก็จะเห็นได้ชัดว่าเราสามารถยกเลิกได้ทันทีมัวแต่รำลิเกในลิเกโรงใหญ่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับเป็นไปอย่างผมคาดการไว้ล่วงหน้าทั้งทั้งที่เป็นสิ่งที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวคือเวลานี้สัญญาณฝั่งพรรคภูมิใจไทยที่ไปถึงฝั่งฝันแล้วคือการได้เป็นรัฐบาลนายอนุทินได้เป็นนายกรัฐมนตรีชัยชนกชอบได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงดีอีสมใจอยากแล้วใช่ไหมล่ะส่วนการสร้างกระแสตีปี๊บมีการยกเลิก MOU สองฉบับดูเหมือนจะเป็นแค่การผายลมพูดได้ไหมท่านผู้ชมครับพรรคภูมิใจไทยก็คือพรรคขายชาติผมตราหน้าไว้เดี๋ยวนี้เลยถ้าไม่ดำเนินการยกเลิก MOU ซึ่งผมมีเหตุผลในการให้ยกเลิกแล้วอนุสัญญาของกรุงเวียนนาว่าด้วยสนธิสัญญาคศหนึ่งเก้าหกเก้ามาตราหกสิบเมื่ออ่านแล้วสามารถจะยกเลิกได้ทันทีถ้าคุณอนุทินไม่ทำคุณอนุทินขายชาติคุณชัยชนกไม่ทำคุณชัยชนกขายชาติ